พระเจ้าสถิตกับท่าน และสถิตกับท่านด้วยพี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับอยู่ในเอเฟซัสครับบทที่สี่นะข้อที่สี่ถึงข้อที่สิบหกนะครับค่อนข้างยาวนิดนึงนะพี่น้องครับ พี่น้องครับผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐานสองพันสิบเอ็ดนะครับพี่น้องอ่านเปิดพระคัมภีร์นะครับแล้วเราอ่านไปด้วยกันนะพี่น้องครับแล้วเราดูข้อพระคัมภีร์ข้อพระคัมภีร์ไปด้วยกันนะครับเอเฟซัสนะครับบทที่สี่ครับข้อที่สี่ ถึงข้อที่สิบหกนะครับ มีกายเดียวและมีพระวิญญาณองค์เดียว เหมือนอย่างที่ท่านได้รับการทรงเรียกให้มาถึงความหวังเดียวในการทรงเรียกของพวกท่านนั้น มีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียว มีความเชื่อเดียวมีบัพติศมาเดียว พระเจ้าองค์เดียวผู้เป็นพระบิดาของทุกคน พระองค์ทรงมีอำนาจเหนือสรรพสิ่ง ทรงทำการผ่านสรรพสิ่งและทรงอยู่ในทุกคน แต่ว่าพระคุณนั้นประทานแก่เราแต่ละคนตามขนาดที่พระคริสต์ประทานดังที่มีพระวจนะว่าเมื่อพระองค์เสด็จขึ้นไปสู่ที่สูงพระองค์ทรงนำเชลยกลุ่มใหญ่ไปและประทานของประทานแก่มนุษย์ การที่กล่าวว่าพระองค์เสด็จขึ้นไปนั้นจะมีความหมายว่าอะไรถ้าไม่ใช่ว่าพระองค์ได้เสด็จลงไปสู่เบื้องต่ำของแผ่นดินโลกแล้วด้วย พระองค์ผู้เสด็จลงไปนั้นก็คือผู้ที่เสด็จขึ้นไปสู่ที่สูงเหนือฟ้าสวรรค์ทั้งหมดนั่นเองเพื่อที่จะเติมทุกสิ่งให้เต็มบริบูรณ์ และพระองค์ทรงประทานให้บางคนเป็นอัครทูตบางคนเป็นผู้เผยพระวจนะบางคนเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐบางคนเป็นศิษยาภิบาลและอาจารย์ เพื่อเตรียมธรรมิกชนสำหรับการปฏิบัติและการเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ จนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อและในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้าบรรลุถึงความเป็นผู้ใหญ่ คือโตเต็มถึงขนาดความบริบูรณ์ของพระคริสต์ เพื่อเราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไปถูกซัดไปซัดมาและพัดไปพัดมาด้วยลมคำสั่งสอนทุกอย่างด้วยเล่ห์กลของมนุษย์ตามอุบายที่ฉลาดในการล่อลวง แต่ให้เรายึดถือความจริงด้วยความรักเพื่อจะเจริญขึ้นในทุกด้านสู่พระองค์ผู้เป็นศีรษะคือพระคริสต์ข้อที่สิบหกนะครับข้อสุดท้ายนะครับในพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้นะครับเนื่องจากพระองค์นี้เองร่างกายทั้งหมดจึงได้รับการเชื่อมและประสานเข้าด้วยกันโดยทุกๆข้อต่อที่ประทานมานั้นและเมื่อแต่ละส่วนทำงานตามหน้าที่แล้วก็ทำให้ร่างกายเจริญและเสริมสร้างตนเองขึ้นด้วยความรัก พี่น้องครับพระคัมภีร์ยาวนิดนึงนะครับอาจารย์เปาโลได้เขียนจดหมายฝากถึงผู้เชื่อที่เอเฟซัสนะแล้วก็อย่างที่ผมเคยแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับถ้าพูดถึงเอเฟซัสนะต้องนึกถึงคริสตจักรครับนะเพราะอาจารย์เปาโล จดหมายหลักที่ท่านเขียนในเอเฟซัสนะครับความจริงแล้วคือศาสนศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องคริสตจักรครับนะและเอเฟซัสบทที่สี่นะครับอย่างที่บอกอีกครั้งหนึ่งครับจดหมายฝากอาจารย์เปาโลนั้นเป็น pattern นะพี่น้องครับ เริ่มต้นก็จะเริ่มต้นด้วยคล้ายๆหลักข้อเชื่อเป็นหลักข้อเชื่อนั่นแหละครับนะแล้วก็ตอนท้ายๆจดหมายครับก็จะเป็นเรียกว่าการประยุกต์ใช้นะหลักข้อเชื่อที่อาจารย์เปาโลสอนนะครับ สุดท้ายต้องตามมาด้วยการสำแดงออกเป็นการกระทำครับสำแดงออกเป็นความประพฤตินะสำแดงออกเป็นการประยุกต์ใช้ครับในบริบทของ ชีวิตของเรานะพี่น้องครับและในบทที่สี่ตอนนี้นะครับ ข้อที่สี่ถึงข้อที่สิบหกอาจารย์เปาโลได้พูดว่าคริสตจักรนั้น จะต้องมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับ นะและน้ำหนึ่งใจเดียวกันในคริสตจักรนะพี่น้องครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเป็นคนที่เหมือนกันนะพี่น้องครับนะไม่ใช่นะพี่น้องครับ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันหมายความว่าสามารถ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้แม้แต่ละคนนั้นจะมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกัน นะความแตกต่าง แต่ภายใต้ความแตกต่างนั้นสามารถเป็นความน้ำมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้พี่น้องครับ และภาพของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่อาจารย์เปาโลได้พูดนะครับอาจารย์เปาโลได้ยกตัวอย่างภาพของคริสตจักรครับนั้นในตอนท้ายนะครับว่าคริสตจักรนั้นเป็นเหมือนกับร่างกาย และความจริงแล้วนะครับอาจารย์เปาโลก็พูดต่อนะครับในตอนต้นผมจะไล่ก่อนนะครับข้อที่สี่ นะครับอาจารย์เปาโลบอกงี้นะพี่น้องครับว่าเรามีกายเดียวมีวิญญาณเดียว นะมีความหวังเดียวมีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวมีความเชื่อเดียวมีบัพติศมาเดียว นะมีพระเจ้าองค์เดียวคือพระบิดา นะเป็นพระเจ้าพระองค์เดียวนะพี่น้องครับนะพระเจ้าองค์ตรีเอกานุภาพ และผู้ทรงกระทำผ่านสรรพสิ่งทั้งหมด และประทานพระคุณให้กับเราพี่น้องพี่น้องครับความหมายนี้นี่หมายความว่า เราทั้งหมดนะครับถึงแม้ว่าเราจะแตกต่างกัน นะในสมัยของยุคอาจารย์เปาโลนะครับความแตกต่างของอาจารย์เปาโลนั้นในยุคนั้นอาจจะเป็นเรื่องชนชั้นครับ เรื่องฐานะทางสังคม เรื่องเอ่อเพศเพศสภาพชายและหญิงที่ไม่เท่าเทียมกันนะครับในสมัยนั้น นะพูดถึง ทาสและไทนะครับพูดถึงคนต่างชาติ นะแล้วก็คนยิว นะซึ่งเป็นกำแพงกั้นแต่อาจารย์เปาโลบอกนะครับว่าในคริสตจักรของพระเยซูที่พระเยซูไถ่นะครับ จะต้องมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับ และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั้นมาจากพระวิญญาณองค์เดียวกันพี่น้อง และมาจากศีรษะเดียวกันครับคือศีรษะของคริสตจักรนะครับถ้าเปรียบเทียบคริสตจักรเป็นร่างกายเนี่ยคือพระเยซูคริสต์เจ้าครับเป็นศีรษะของคริสตจักร ดังนั้นพี่น้องครับความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในภาพของคริสเตียนนะภาพที่อาจารย์เปาโลให้ภาพในคริสตจักรนะครับความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ได้หมายความว่า เฉพาะแค่ว่าสามัคคีกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะพี่น้องครับเพราะใครๆก็เป็นความ คือก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ครับแม้คนไม่มีพระเจ้านะก็สามารถมีสามัคคีร่วมกันได้ครับ แต่สิ่งที่พระคัมภีร์เปิดเผยและสำแดงนะครับว่าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในตอนนี้ในพระคัมภีร์นะครับที่อาจารย์เปาโลพูดถึงในคริสตจักรหมายความว่าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั้นอยู่ภายใต้พระวิญญาณองค์เดียวครับ นะพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะอยู่ภายใต้พระวิญญาณของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับที่เป็นศีรษะของคริสตจักร นะน้ำหนึ่งใจเดียวกันในที่นี้จึงไม่ได้หมายความว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่ไม่มีพระเยซูที่ไม่มีพระวิญญาณต่างกันนะพี่น้องครับนะ โจรก็มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ครับพี่น้องครับนะเมื่อมันรวมตัวกันจะทำสิ่งชั่วๆพี่น้องนึกภาพนะครับพี่น้องครับดังนั้นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่พระคัมภีร์เปิดเผยที่อาจารย์เปาโลสำแดงครับคือมีพระวิญญาณองค์เดียวกันนั่นเองพี่น้อง นะควบคุมอยู่มีพระเยซูเป็นศีรษะครับควบคุมเป็นเจ้าของคริสตจักร และภายใต้พระเยซูนี่แหละครับ ภายใต้พระวิญญาณองค์เดียวกันนี่นะครับคริสตจักรเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอาเมนนะพี่น้องครับอาเมนนะครับและอาจารย์เปาโลพูดต่อนะครับใน ในข้อที่สิบหกนะผมอยากจะเปิด พูดถึงข้อที่สิบหกนะครับอาจารย์เปาโลบอกว่าเปรียบเทียบเราแต่ละคนนะเป็นเหมือนกับอวัยวะครับนะในร่างกาย อวัยวะที่เชื่อมต่อประสานกัน นะและอวัยวะทุกอย่างนั้นทำตามหน้าที่ของมันครับเพื่อที่ร่างกายจะจำเริญขึ้นในข้อที่สิบหกนะครับและเสริมสร้างขึ้นด้วยความรักพี่น้อง พี่น้องครับในบางความเชื่อนะครับได้เปรียบเทียบชนชั้นวรรณะนะว่าเป็นอวัยวะเปรียบเทียบว่าศีรษะ สูงสุดนะครับเป็นหนึ่งวรรณะนะเท้าเป็นวรรณะต่ำสุดเป็นอีกวันหนึ่งวรรณะและเปรียบเทียบว่าบุคคลไม่เท่าเทียมกันนะครับแต่ภาพเดียวกันที่อาจารย์เปาโลฉายนะครับภาพอาจารย์เปาโลใช้ร่างกายเหมือนกันครับ นะภาพใช้ภาพร่างกายเหมือนกันที่เป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรนะครับแต่อาจารย์เปาโลบอกนะครับนะขยายความเพิ่มเติมนะพี่น้องครับในโครินธ์อาจารย์เปาโลก็บอกครับว่าความจริงแล้วเนี่ยอวัยวะทุกอวัยวะสำคัญเท่าเทียมกันหมด นะตากับเท้าสำคัญครับนะถ้าเท้าไม่เดินนะร่างกายก็ไปไม่ได้ครับนะแม้ตาจะเห็นแล้วมือนะครับ มือก็เดินแทนเท้าไม่ได้พี่น้องครับดังนั้นในความหมายของคริสเตียนนะครับที่พระคัมภีร์เปิดเผยความหมายที่พระเจ้าเปิดเผยนะครับแม้เราทุกคนจะทำงานที่แตกต่างกัน แต่เราทุกคนนั้นเท่าเทียมกันครับและต่างทำหน้าที่ของตนเองครับเพื่อให้ร่างกายเจริญและเสริมสร้างขึ้นด้วยความรัก นะทุกอย่างประสานกันด้วยความรักครับความรักของพระเจ้าอย่างที่บอกนะครับมีพระวิญญาณองค์เดียวกันเชื่อมประสานทั้งร่างกาย นะดังนั้นไม่ว่ามือไม่ว่าเท้านะพี่น้องครับไม่มีใครสำคัญกว่าใครครับไม่มีใครสูงกว่าใครหรือไม่มีใครต่ำกว่าใครนะครับและมือกับเท้านั้นก็ไม่เหมือนกันหมายความว่าเราแต่ละคนสมาชิกในคริสตจักรนะพี่น้องครับในพระกายของพระคริสต์เราแต่ละคนก็แตกต่างกันครับนะเป็นชายเป็นหญิงบางคนฉลาดบางคนไม่ค่อยฉลาดนะบางคนขยัน นะบางคนก็เอ่อเรียกว่าชนชั้นบางคนฐานะไม่ดีบางคนฐานะดี บางคนการศึกษาสูงบางคนการศึกษาไม่สูงเท่าไหร่ นะบางคนมีเยอะมีเพื่อนเยอะ บางคนเป็นคนที่เก็บตัวมีเพื่อนน้อยบางคนพูดเก่งบางคนพูดไม่เก่ง บางคนขี้อายบางคนไม่ขี้อาย นะพี่น้องครับเห็นภาพนะครับบางคนเล่นดนตรีได้ บางคนเล่นดนตรีไม่ได้ นะบางคนเอ่อเรียกว่า ร้องเพลงได้ บางคนร้องเพลงไม่ได้ตกคีย์ พี่น้องเห็นภาพนะครับบางคนสอนได้บางคนสอนไม่ได้พี่น้องครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นความแตกต่าง นะแต่ภายใต้ความแตกต่างเหล่านี้นะครับเราสามารถที่จะนำของประทานของเราครับนะอาจารย์เปาโลพูดถึงของประทานด้วยนะครับที่พระเจ้าประทานให้นะในข้อที่สิบเอ็ด สิบสองนะพูดถึงของประทานครับเราแต่ละคนนั้นต่างมีของประทานที่แตกต่างกัน ของประทานในที่นี้นะพี่น้องครับที่พระเจ้าประทานให้เนี่ยความจริงรากศัพท์เป็นคำคำเดียวกับคำว่าพระคุณครับ นะพระเจ้าประทานของประทานให้ตามพระคุณของพระเจ้าพี่น้องไม่ได้ตามความเก่งความสามารถของเรานะพี่น้องครับเป็นพระคุณพระเจ้าครับที่ประทานให้ และสิ่งหนึ่งที่พูดถึงของประทานนะครับในอวัยวะที่แตกต่างกันนั้นผมอยากจะพูดประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าสำคัญมากและหลายครั้งในคริสตจักรนั้นเรียกว่าบางทีก็อาจจะมองข้ามตรงนี้ไปนะครับอาจารย์เปาโลบอกในข้อที่สิบเอ็ด สิบสองครับ บอกว่าพระเจ้านั้นเป็นผู้ที่ประทานให้บางคนเป็นอัครทูต นะอัครทูตในที่นี้เนี่ย ถ้าในสมัยปัจจุบันนะครับก็หมายถึงคนที่มีบทบาทหน้าที่ในการไปบุกเบิกตั้งคริสตจักรใหม่ อาจจะนึกถึงมิชชันนารีก็ได้นะครับนะก็เป็นคล้ายๆกับบทบาทเหมือนเหมือนอัครทูตในเวลานั้นนะพี่น้องครับแน่นอนเป็นบทบาทนะพี่น้องครับนะเป็นบทบาทนะก็คือไปบุกเบิกคริสตจักรใหม่นะอัครทูตนะครับบางคนเป็นผู้เผยพระวจนะ นะการเผยพระวจนะในคริสตจักรนะครับ การเทศนาก็เป็นการเผยพระวจนะอย่างหนึ่งนะพี่น้องครับนะพระคำของพระเจ้าที่ผ่าน ผู้เทศนาก็เหมือนกันนะครับบางคนเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐ นะบางคนมีของประทานครับในการประกาศข่าวประเสริฐ บางคนเป็นศิษยาภิบาลนะและบางคนเป็นอาจารย์พี่น้องครับ ศิษยาภิบาลนี่มีหน้าที่ในการดูแลฝูงแกะของพระเจ้านั่นเองครับนะรากศัพท์มาจากคนดูแลแกะนะคนเลี้ยงแกะนั่นแหละพี่น้องครับ pastor นะพี่น้องครับนะ ศิษยาภิบาลทุกคนนะต้องเป็นอาจารย์พี่น้องครับนะต้องสอนได้ แต่ไม่ใช่ว่าอาจารย์ทุกคนจะเป็นศิษยาภิบาลนะพี่น้องครับนะอาจารย์บางคนก็ไม่ได้เป็นศิษยาภิบาลครับนะไม่ได้ดูแลชีวิตคนแต่ก็มีบทบาทในการสอนพระคัมภีร์นะครับสอนพระคำพระเจ้านะพี่น้องครับ ทีนี้หลายครั้งเนี่ยเรามักจะคริสตจักรโดยยิ่งโดยยิ่งในยุคปัจจุบันนะครับ เรามักจะมองว่าบทบาทเหล่านี้เป็นของอาจารย์เป็นของมิชชันนารี นะเป็นของบางคนโอ้มีของประทานในการประกาศให้เขาประกาศ นะเป็นของบางคนที่ประกาศเก่ง นะครับเราสมาชิกเราไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรนะเพราะว่ามีบางคนทำแล้วเราทำไม่ได้ด้วยเราไม่มีของประทานพี่น้องเคยได้ยินไหมครับเราไม่มีของประทานในการประกาศ เราไม่มีของประทานในการสอน เราไม่มีของประทานในการไปบุกเบิกคริสตจักรพี่น้องครับความจริง ของประทานที่พระเจ้าประทานให้นะครับเราอ่านเฉพาะข้อสิบ สิบเอ็ดไม่ได้ครับต้องอ่านข้อที่สิบสองด้วยพี่น้อง ข้อที่สิบสองบอกอย่างนี้นะครับนะไม่งั้นไม่ครบลูปครับ นะข้อที่สิบสองบอกครับ คนเหล่านี้นะครับที่เป็นอัครทูตที่เป็นผู้เผยชนะที่เป็นศิษยาภิบาลที่เป็นอาจารย์ ของประทานเขาเพื่ออะไรครับข้อที่สิบสองครับ เพื่อเตรียมธรรมิกชนก็คือเราทุกคนนะครับธรรมิกชนหมายว่าสมาชิกทุกคนในคริสตจักรครับ สำหรับการปรนนิบัติและการเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ อเมนนะพี่น้องครับความหมายอย่างนี้ครับความหมายคือว่าบทบาทของประธานเหล่านี้นั้นไม่ได้ว่าเขาทำคนเดียว หมายความว่าบทบาทเหล่านี้นั้นเพื่อตระเตรียมชีวิตของผู้เชื่อทุกคนในคริสตจักรครับเตรียมธรรมิกชน ให้มาปฏิบัติและเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ครับ คือหมายความว่าให้เขามีส่วนร่วมครับ ในการมาทำงานด้วยกัน ให้เขามีส่วนร่วมครับในการประกาศพี่น้องเห็นภาพนะครับให้เขามามีส่วนร่วมนะครับในการตั้งคริสตจักรในการบุกเบิก ให้เขามามีส่วนร่วมนะครับในการสอนพระคำ ให้เขามีส่วนร่วมนะครับ ในการดูแลลูกแกะของพระเจ้าพี่น้องเห็นภาพนะครับนะเพื่อเตรียมธรรมิกชนครับเตรียมผู้เชื่อทุกคน ดังนั้นบทบาทรับใช้พระเจ้าไม่ใช่เฉพาะคนบางคนที่เราเรียกว่าเขามีของประทานครับไม่ใช่และการที่เราบอกว่าเราไม่มีของประทานอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราปฏิเสธว่าเราจะไม่ทำอันนั้นไม่ใช่ข้อแก้ตัวครับพี่น้องครับ นะสำหรับเราทุกคนแล้วเราต้องรับใช้พระเจ้าครับ เราต้องรับใช้พระเจ้าเราอ้างว่าเราไม่มีของประทานไม่ได้พี่น้องครับนะเราทุกคนต้องรับใช้พระเจ้าครับและมีส่วนในการรับการเตรียมชีวิตครับในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและการปฏิบัติรับใช้พระเจ้านี้นะพี่น้องครับเสริมสร้างพระกายนะครับข้อที่สิบสามบอกครับ ทำรับใช้พระเจ้าปฏิบัติพระเจ้าจนกว่าเราทุกคนนะเราทุกคนนะพี่น้องครับจะบรรลุถึงความเป็นนำ้หนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อ และในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้าและในที่สุดเพื่ออะไรครับเพื่อที่เรียกว่าโต กับพระเจ้านะครับเต็มขนาดถึงความบริบูรณ์ของพระเยซูคริสต์ นะรับใช้พระเจ้าร่วมกันในคริสตจักรนี่แหละครับจนกระทั่งจะขัดเกลาชีวิตเราพระวิญญาณทำงานในช่วงเราครับจนกระทั่งเรามีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น และเป็นเหมือนพระเยซูในที่สุดพี่น้องครับนั่นคือเป้าหมายนะครับของการดำเนินชีวิตคริสเตียนพี่น้องครับปฏิบัติพระเจ้าไปเรื่อยๆครับพระเจ้าจะช่วยเราให้เราเติบโตขึ้น ดังนั้นข้อที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับจึงเปิดเผยความจริงอย่างหนึ่งครับพี่น้องครับ ความจริงก็คือว่า สมาชิกคนไหนผู้เชื่อคนไหนนะครับ ที่ไม่รับใช้พระเจ้า เขาจะไม่โตครับ ไม่เติบโตแน่นอน พระคัมภีร์ตอนนี้เปิดเผยครับ เราทุกคนจะเติบโตถึงความเป็นนำ้หนึ่งใจเดียวกัน รู้จักพระเจ้า และเป็นผู้ใหญ่เนี่ย เมื่อเราปฏิบัติและเสริมสร้างพระกายของพระเยซูครับ อันนี้ชัดเจนข้อที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครับ คนที่ไม่รับใช้พระเจ้าเติบโตไม่ได้ครับพี่น้อง อันนี้ชัดเจนมาก อาเมนนะพี่น้องครับ ดังนั้นเราทุกคนต้องมีส่วนครับ ในงานรับใช้พระเจ้าไม่ใช่เฉพาะอาจารย์ศิษยาภิบาล หรือคนที่มีของประทานเท่านั้นครับ คนเหล่านี้มีบทบาทนำ มีบทบาทและนำบทบาทนั้นในการเตรียมเราพี่น้องครับ เตรียมผู้เชื่อให้ทำสิ่งต่างเหล่านั้นได้ อาเมนนะพี่น้องครับ ขอบคุณพระเจ้า ให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเอเฟซัสบทที่สี่ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ คำสอนของอาจารย์เปาโล พระคำของพระเจ้าผ่านท่าน สอนเกี่ยวกับคริสตจักรของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่รู้ว่าความเป็นนำ้หนึ่งใจเดียวกัน นั้นเราไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน ภายใต้ความแตกต่าง บทบาทหน้าที่ของประธาน และความแตกต่างทางด้านกายภาพ เรานั้นสามารถที่จะเป็นหนึ่งเดียวกันได้ ลูกขอบคุณพระองค์เจ้าที่ลูกรู้ว่าของประทานในคริสตจักรเราแต่ละคนนั้น มีใช้เพื่อเตรียมธรรมิกชนทุกคนให้ปฏิบัติพระเจ้าและนำไปสู่ความเป็นนำ้หนึ่งใจเดียวกัน ทุกคนจะรับใช้พระเจ้าร่วมกันและเติบโตไปไปพร้อมกัน ลูกขอบคุณพระองค์เจ้า อธิษฐานกราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับดังนั้นคริสตจักรที่ healthy นะครับ หมายถึงคริสตจักรที่แข็งแรง ก็คือทุกคนครับสมาชิกทุกคนต้องมีส่วนร่วมครับในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าร่วมกัน นะในที่นี้อาจารย์เปาโลย้ำนะครับถึงการบุกเบิกตั้งคริสตจักรนะการขยายแผ่นดินของพระเจ้าครับ ย้ำถึงการประกาศ นะย้ำถึงการเผยพระวจนะ ย้ำถึงการเป็นศิษยาภิบาลเป็นอาจารย์ครับนะบทบาทการเป็นพี่เลี้ยงแหละพี่น้องครับศิษยาภิบาลคือการเป็นผู้เลี้ยงผู้ดูแลคนนั่นแหละคือการเป็นพี่เลี้ยงครับดูแลคนอาจารย์ครับการสอนพระคำ สิ่งต่างเหล่านี้สมาชิกทุกคนต้องมีส่วนร่วมครับ นะไม่มีไม่สามารถปฏิเสธว่าฉันไม่มีของประทานทำไม่ได้ครับไม่ใช่นะพี่น้องครับเราต้องได้รับการเตรียมครับนะเพื่อธรรมิกชนในการปฏิบัติครับเพราะอะไรครับเมื่อเรามีส่วนในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเราจะเติบโต สมาชิกคนไหนที่อยู่เฉยๆมาเป็นเพียงเพียงผู้ดูนะครับไม่เติบโตครับไม่เติบโต นะแล้วก็จะไม่รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตครับอาเมนนะพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับพระเจ้าอวยพรครับ